ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาต่อจาก part ที่แล้วนะ ผมเล่นต่อจาก part ที่แล้วไปหน่อยหนึ่งนะ เล่นจากวันที่1เป็นวันที่11ละ นี่แล้วดูบ้านเราเด็ <laughs> เป็นไง โหเริ่มเติบโตแล้ว ผักของเราก็ใกล้โตนะ นี่แล้วผมสร้างกล่องมา2-3อันแล้วนะ ที่เก็บของเอาไว้แยกของนะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนี่ เรามีไอ้เต้าแล้ว
มันจะต้าวหน้ามึง
ไอ้เต้า ไอ้เต้านี่กินแต่น้ำนะอาหารไม่กิน <laughs> เนี่ยวิธีให้มันก็คือให้น้ำแค่นี้ ไม่รู้มันอยู่ได้ไงแมวอมตะเปล่าเนี่ย ก่อนที่เราทำอะไรเราต้องรดน้ำต้นไม้ก่อน นี่แล้วเป้าหมายในวันนี้ของผมก็คือการสร้างอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรเล้าไก่เหรอ น่าใช่แหละ เห็นมันมี quest ที่ขึ้นให้สร้างอยู่นะแต่ผมยังไม่ได้ดูแล้วมันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราจะรดน้ำต้นไม้ไปแล้วพูดไปแล้วกัน <laughs> จะไม่รดก็ไม่ได้ต้นไม้ตายเนี่ย เราจะทำตามที่ลุงคนหนึ่งได้บอกไว้ ถ้าอยากกินไก่ก็เลี้ยงไก่หรือว่าไอ้เหี้ย ประกาศของหาย อะไรเนี่ย ขวานไม้หายเหรอ ขวานกายสิทธิ์ได้เปล่าเนี่ย ฮะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูราคาไก่ก่อน แล้วก็ราคาเล้าไก่ด้วย ก่อนจะเริ่มสร้างเราต้องไปตีราคาไว้ก่อน นี่แล้วตอนนี้หมู่บ้านเราก็เป็นถนนแล้ว เป็นไง เรียกว่าถนนไม้ <laughs> ได้กลิ่นความเจริญแล้ว <laughs> ความเจริญของหมู่บ้านเนี่ย ไป แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลงไปดูราคาไก่กับราคาสิ่งก่อสร้างก่อน อะไรวะเนี่ย มันเหม็นจังเลย <laughs> แล้วไปยืนดมอะไรท่อน้ำวะเนี่ย เอาไปเคาะอีก <laughs> เอาสุดจริงๆ ทำไมมันล็อกนะผมอยากจะเข้าไปสำรวจข้างใน เด็กที่ไหนมันเจอท่ออย่างนี้มันจะอยากเข้าไปบ้างวะ หนูคิดว่าลุงอะไรกันเทอร์มีกุญแจอยู่นะ <laughs> ฟอร์มเนื้ออ่านอย่างยากอะ เฮ้ยเจ้าหนูกลับบ้านเถอะ คุณกันเทอร์คนที่เฝ้าอยู่พิพิธภัณฑ์นั่นนะ ตูเคยเห็นกุญแจอันเก่าๆใหญ่ๆในเสื้อคลุมเขาครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไม่หนูรักคนนั้นเลยเนี่ย ไม่หนูยอดนักเสื้อเนี่ย ประตูท่อน้ำเน่าหน้าขนลุกนี่น่าใช้กุญแจอันนั้นได้ คนนั้นมาเองเลยนะ
Nope.
เอ้ย เสียงแฟบใครแฟบอยู่ข้างใน <laughs> ใครมานั่งแฟบอยู่ข้างใน มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ งูเปล่า งูอยู่ในท่อเปล่า เฮ้ยในท่อมีอะไรวะ อะไรมันจะน่ากลัวกว่าการที่เอเลี่ยนลงมาทำฟาร์มวะ เอเลี่ยนที่ใส่กระโปรงเนี่ย ไปจบ cutscene ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูราคาไก่ก่อน ดูราคาเล้าไก่ด้วย เงินทั้งตัวมีอยู่600เนี่ย <laughs> จะซื้ออะไรได้ไหมเนี่ย ไหนดูดิ ซื้อสัตว์ในฟาร์ม โอ้ ไก่ตัวละ800เลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ขอผ่อนซื้อไก่ได้ไหม <laughs> ผ่อนชำระไก่เนี่ย รอไก่ไม่ไข่ได้เหรอผมเอาไข่มาขาย อือหือ แค่ไก่ก็800แล้ว <laughs> ก็ฟาร์มไก่มันจะไม่ล่อไปแบบเป็นพันกว่าเลยวะเนี่ย ไหนป้าขอดูฟาร์มไก่หน่อยดิ กี่บาท สร้างอาคารในฟาร์มฟึบ <laughs> เฮ้ย 4,000 เลยเหรอ หรือว่าเราเอาตังค์ไปทำอื่นดีวะ หรือเราจะไอ้นี่ดี ทฤษฎีการเติบโตเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> เฮ้ยจัดมาดิ ทฤษฎีการเติบโตของภาคกันเหรอ <laughs> เฮ้ย มันจะได้ผักสักกี่อันเชียววะ800 600เนี่ย โหวันละ80ได้8อัน ตังค์เหลือ19 บาท <laughs> กลับไปเป็นยาจกอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เอ้ยแต่ว่าไปเราคือเราเดินเก็บผักป่ามาขายได้ปะ เออ เดินหาเก็บของป่ามาขายแล้วก็เอาตังค์ ไปซื้อเล้าไก่ หรือไม่ถ้าพลังงานเหลือๆเราก็กลับไปตกปลาดีกว่า สุดท้ายก็หนีไม่พ้นตกปลาเกมมิ่งนะเนี่ย วันนี้ไม่ได้สร้างเล้าไก่ไปวะเนี่ย <laughs> ผักได้มา8อันสินะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกผักกันดีกว่า อ่ะ ตอนนี้พลังงานเหลือเราต้องมาตัดไม้แล้ว เมื่อกี้ไม้รู้สึกว่าไม้เราก็มีไม่พอนะ มันใช้เท่าไหร่ละ300หรือไม่ก็450อ่ะ แต่ประเด็นคือไม้เราไม่พอเยอะมากอ่ะ และหินเราก็ไม่มีเลยด้วย โอ้โห แค่คิดก็ล่มจมแล้ว <laughs> ฟาร์มไก่เนี่ย จะรอดไหมเนี่ย คือกูแค่อยากกินไข่ คือต้องเลี้ยงไก่เองเลยเหรอ ไข่เป็นคนคิดไว้เฮียกินไก่ต้องมาเลี้ยงไข่ ไปวันนี้พลังงานหมดเกลี้ยงขายของ ที่ไม่จำเป็นออกไป เราเก็บไว้แค่ไม้กับหินพอละ เรารีบเข้าไปนอนเรื่องวันต่อไป เราต้องหมุนเงินให้ทันฟาร์มไก่ให้ได้ ไม่ว่ายังไงฟาร์มไก่ไปต้องเสร็จภายในวันนี้ ไม่ให้เล่นอีกวันก็ยาวแล้ว <laughs> ฟาร์มไก่ไม่คือไม่รู้ว่าจะได้เกิดมาเปล่าเนี่ยลูกไก่เนี่ย ไปวันที่12ของเดือนแรก ตัง200 บาทกับฟาร์มไก่อีก 4,000 เหลืออีก 3,800 ที่ยังห่างไกลเลยเนี่ย แต่พรุ่งนี้เราจะมีงานเทศกาลไข่อีสเตอร์ จัดเวลา 9 โมงถึงบ่าย 2โอเค แต่พรุ่งนี้เราต้องไปร่วมงานหาไข่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมกูเอาไข่ในนั้นไปกินไม่ได้อะวะ กูจะมาลำบากเลี้ยงไก่ทำไมวะเนี่ย โอเควันนี้เหมือนเดิม ตอนแรกรดน้ำต้นไม้ก่อน ไม่รดก็ไม่ได้เดี๋ยวต้นไม้ตายแล้วเราจะไม่มี ทุนไปทำไก่เลี้ยงกงเลี้ยงไก่
A few moments later.
เอาวะ ผักที่เราซื้อมาจากการวิเคราะห์แยกแยะเราได้เติบโตมาแล้ว
Nice.
เนี่ยเดี๋ยวเราได้ลองมาวางขายดูนะว่าผักมันกี่บาท เราจะมาพิสูจน์กันว่าทฤษฎีการเติบโตเราถูกหรือเปล่า ใครที่จำทฤษฎีการเติบโตไม่ได้ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดู EP แรกนะ เนี่ยโอ้โหเป็นไง เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ รดน้ำต้นไม้ทุกวันต้นไม้บอกรดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Nice.
ร้านค้าขายอะไรบ้างเนี่ย ทำไมตุ๊กตามันแพงวะ เมล็ดสตรอเบอรี่เมล็ดละ100 <laughs> เดือดจัดเลยตังค์ก็มีแค่200เนี่ย ฉันตั้งตารอเทศกาลนี้เลยล่ะโอ้โห ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย เด็กๆตั้งตารอเทศกาลนี้มาทั้งสัปดาห์เลย โหคุณครูก็มาเนี่ย ไหนคุยกับน้องหน่อยดิ หนูหวังว่าหนูจะหาไข่ได้ก่อนที่วินเซนต์จะเอาไปทั้งหมด แล้วน้องร้องไห้อีกแล้วเนี่ย คุณคิดว่าทุกคนพร้อมล่าไข่ยังมาดิมาล่าเลย เอาไข่ไปขายได้ไหมตอนนี้ร้อนเงินจัดเลยนะ <laughs> เนี่ยล่าไข่แล้วเอาไข่ไปขายเนี่ย ตอนนี้ถึงเวลาเด็ดของเทศกาลไข่นี้แล้วการล่าไข่ แล้วเด็กจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะ ใจเย็นๆเด็กๆเธอต้องใช้พลังงานในการค้นหาไข่ที่ซ่อนอยู่ให้มากที่สุดเพื่อจะได้รางวัลอุ้ยรางวัลขอตังค์สัก2,000ได้ไหม <laughs> จะเอาไปทำทุนฟาร์มไก่อะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วลุง พร้อมที่เป็นผู้ชนะแล้ว เริ่มต้นการค้นหาไข่ได้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแอบตรงนี้ หนึ่งเก็บมาอึ๊บหนึ่งก้อนแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยหลุมศพบัง เฮ้ย <laughs> คุณจะเก็บไข่คุณไม่ได้คุยกับหลุมศพนะ อีกอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแอบใต้ต้นไม้ เก็บดูวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในสุสานสุสานอึ๊บ หกแล้วหกแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะแน่ กลางถังขยะเหรอ เก็บมา ตรงนี้ก็มี อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอีกไหนอีกเดินหาเดินหา เฮ้ยเป็นไง นักล่าไข่มืออาชีพชัดเนี่ย ก้าวแล้วก้าวแล้ว เอ้า หมดเวลาซะแล้วเหรอ เป็นไงลุงฝีมือการล่าไข่ของผม ว้าวดูไข่พวกนี้สิ ไหนไข่อะ ไข่อยู่ไหนวะลุง <laughs> ผมจะไม่เห็นไข่สักก้อนเลยเนี่ย ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะหามาได้เยอะขนาดนี้ โอ้โหเป็นไง เจอพลังของผมไปดิคนเดียวก็9 ลูกแล้ว <laughs> และผู้ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ ตึมเติมตึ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 ม เดวิดลูกยายแดง <laughs> เป็นไงโธ่ นี่รางวัลของเธอรับไปเลย ขอเป็นเงินสดได้เปล่าลุง ฮะขอเป็นเงินสดอะ <laughs> ลุงให้อะไรผมมาเนี่ย ผมดูไม่ทันมาเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอาเม็ดสตรอเบอรี่ไปปลูกก่อน ไม่คืออะไรวะเนี่ยหมวกเหรอ เขาให้หมวกเรามาเหรอ <laughs> ชนะได้หมวกงี้เหรอโอ้โหคุ้มแรงที่เสียไปไหมเนี่ย ไปนอนรอดูกำไร จาก83 บาทจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ ฮึบ อ้าว คาซีนอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ บินมาสวนเราแล้ว เฮ้ยขโมยเปล่าเนี่ย <laughs> พี่ไปขโมยของเปล่า อย่าให้รู้นะเป็นคนอย่างเงี้ย ฟาร์มเลเวล2เก็บเกี่ยวเลเวล3 level up รัวๆโอ้ 2,000 บาท <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยรายได้เติบโต ผลผลิตล็อตแรก 2,000 บาท <laughs> นี่เดี๋ยววะ ค่อยคุ้มกับเวลาที่เสียไปหน่อย โธ่ ไม่เสียแรงที่เรียนทฤษฎีการเติบโตมา แล้วเมื่อกี้มันมาทำอะไรกับฟาร์มแล้ววะ เอาไปดูกัน เฮ้ย ผักเราโตแล้ววะเนี่ย ไหนดูดิ <laughs> กำไรล็อตที่2มาแล้วดิ โอ้โห อย่างนี้ความฝันเล้าไก่เราก็อยู่ไม่ไกลแล้วดิ <laughs> เนี่ยแหละ เราใกล้ได้เป็นแม่เล้าแล้ว แม่เล้าของจริงเนี่ย แม่เล้าเลี้ยงไก่เนี่ย ไหนดูหมวกหน่อยดิ หมวกฟางเหรอ เฮ้ย หรือว่าเราจะเลิกเป็นเกษตรกรรมดี แล้วเราไปเป็น ราชาคนป่าดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> เชื่อแหละ การผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้ว ราชาคนป่า
2,000 years later.
หินแล้วเตรียมมาพอหรือเปล่าเนี่ย พอว่ะ 4,000 เดี๋ยว จะตั้งไว้ข้างๆน้องแมว เดี๋ยวตั้งฟาร์มไก่ไว้ข้างๆน้องแมว ตั้งไว้ข้างไอ้เต้า นี่แหละ นะ ผมว่าคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมอัดมานานมากแล้วนะ แต่ตัดจะลงจะเหลือกี่นาทีก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่เอาเป็นว่าพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวใครที่คิดชื่อไก่ดีๆก็บอกผมมาหน่อยนะ <laughs> ผมเดาว่าซื้อไก่ไม่ต้องให้ตั้งชื่อแน่เลย ขอชื่อแบบเท่ๆ ไปละ เจอกัน ฝันดีราตรีสวัสดิ์